ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคงเป็นเรื่องของการออกมาแฉต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายวุฒิการศึกษาและการซื้อขายตำแหน่งต่างๆโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมาจากผู้เสียหายที่ออกมาแฉว่าเคยเข้าไปร้องทุกข์กับมูลนิธิเป็นหนึ่งขอให้ช่วยเหลือด้านคดีที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายและฮุบสมบัติจึงได้มีการปรึกษากับประธานมูลนิธิว่าอยากมีตัวตนอยากจะให้สามีรู้สึกเกรงขามประธานมูลนิธิจึงยื่นข้อเสนอให้ซื้อวุฒิการศึกษาแล้วไปยื่นสมัครหรือซื้อตำแหน่งที่รัฐสภาทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อหลังจากนั้นผู้เสียหายได้โอนเงินเมื่อปลายปี 2566 โดยมีการอ้างว่าจะได้วุฒิการศึกษาภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 แต่พอถึงวันนัดกลับไม่ได้วุฒิการศึกษาตามที่ตกลงและมีความพยายามบ่ายเบี่ยงจนผู้เสียหายมารู้เรื่องจากคนในมูลนิธิว่ามีปัญหาเรื่องการขอเงินต่างๆเลยทำให้ผู้เสียหายเอะใจว่าน่าจะโดนหลอกจึงมีการเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองสกลนครไว้เป็นหลักฐานว่าโดนประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งหลอกลวงให้เสียทรัพย์เป็นเงินกว่า 200,000 บาทเรื่องดังกล่าวเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างจนทำให้ต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งออกมาชี้แจงว่ามีกลุ่มบางกลุ่มเปิดเผยแชทและมีการพาดพิงถึงในทางที่เสื่อมเสียตลอดจนมีการบิดเบือนเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดเธอขอยืนยันว่าเธอมีหลักฐานโต้แย้งข้อกล่าวหาเหล่านั้นทุกเรื่องขณะเดียวกันยังได้ชี้แจงกรณีที่มีการพาดพิงถึงนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่มีการซื้อขายตำแหน่งคณะทำงานขอชี้แจงยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีจนถึงที่สุดพร้อมทั้งกราบขออภัยท่านสมคิดเชื้อคงที่ได้รับความเสียหายโดยรายละเอียดของเนื้อหาในการสนทนานั้นเป็นการพูดคุยชักชวนให้มารับตำแหน่งเลขานุการคณะกรรมาธิการโดยระบุว่าตำแหน่งดังกล่าวได้เงินน้อยแต่ได้รับเครื่องราชจากในหลวงและมีการเข้าประชุมในสภาทุกสัปดาห์นอกจากนี้ในแชทยังมีภาพของบัตรให้ดูเป็นตัวอย่างโดยจะมีการออกบัตรให้พร้อมระบุระยะเวลาตามวาระของรัฐบาลอีกทั้งข้อความเชิงโน้มน้าวว่าปีเดียวก็คุ้มแล้วที่สำคัญในข้อความยังมีการบอกราคาค่าใช้จ่ายปกติจะต้องจ่ายถึง 500,000 บาทแต่จะต่อรองกับหน้าห้องของสสให้อาจจะได้จ่ายเพียงแค่ 400,000 บาทเรื่องนี้ทำให้นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองออกมายืนยันว่าไม่รู้จักกับต้นอ้อเป็นหนึ่งพร้อมทั้งเข้าแจ้งความเอาผิดต้นอ้อที่นำชื่อไปแอบอ้างพร้อมทั้งได้ทำหนังสือยกเลิกบัตรเข้าออกทำเนียบรัฐบาลของทีมงานทั้งหมด 14 คนทันที หลังจากนี้ทุกคนต้องไปขอบัตรเข้าออกจากทางทำเนียบรัฐบาลด้วยตัวเอง เพราะบางคนใช้บัตรในทางที่ไม่ถูกต้อง และไม่ตรงกับเจตนาในการทำงาน ซึ่งหากเชื่อมโยงข้อมูลในอดีต ต้นอ้อก่อนเป็นประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง เธอเคยเปิดตัวลงสมัครสสกับพรรคเพื่อไทยในปี 2565 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนต่อมาก็เปิดตัวกับพรรคก้าวไกลเมื่อปี 2566 ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน จึงทำให้ถูกจับตาว่าเป็นผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองมาก่อน เรื่องนี้ทำให้นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ออกมาเปิดเผยว่าต้นอ้อเป็นหนึ่ง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย และขอย้ำว่าเจตนารมณ์หลักๆของการตั้งเลขานุการคณะกรรมาธิการคือเพื่อมาช่วยทำงาน พร้อมทั้งเห็นด้วยกับการที่ท่านสมคิดแจ้งความเพราะจะช่วยคลี่คลายว่าใครเป็นคนแอบอ้างซื้อขายตำแหน่ง
เท่าที่ผม อยู่ในพรรคเพื่อไทยมานะครับผมไม่เคยได้ยินกรณีนี้อย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า คือคนที่ไปแอบอ้างว่าตนเองมีตำแหน่งนี้พร้อมจะขาย และคนบอกว่าจะไปซื้อ หรือคนที่แอบอ้างว่าเป็นนายหน้าเนี่ยล้วนเกิดจากความไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เข้าใจก็จะใช้คำว่าหลอกลวงหรือเข้าใจผิดต่อกันก็เป็นสิทธิ์ที่จะใช้ได้แต่ผมเรียนว่า เจตนารมณ์หลักๆของการตั้งบุคคลมาเป็นเลขาในกรรมาธิการนั้นก็เพื่อมาช่วย ทำงาน นะช่วยท่านประธานช่วยท่านกรรมาธิการในการที่จะทำงานร่วมกันขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับส่วนจะเกี่ยวข้องกับพรรคไหนพรรคใดนะหรือคนไหนเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาลก็ความจริงก็จะปรากฏต่อไปครับ
จากประเด็นนี้ร้อนไปถึงนายกรัฐมนตรีที่ต้องออกมาชี้แจง โดยนายกยืนยันว่าไม่เคยรับทราบเรื่องแบบนี้ แต่ว่ายิ่งสาวก็ยิ่งเจอ จึงขอกำชับทุกฝ่ายให้ตรวจสอบและหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก
ถ้าเกิดยิ่งสาวยิ่งเจอก็แสดงเป็นปัญหาใหญ่นะครับก็ต้องมาให้จัดการให้มันถูกต้องนะครับ
จะต้องมีการให้พิจารณาในเรื่องของผู้ติดตามรัฐมนตรีหรือผู้ติดตามที่ปรึกษาอะไรต่างๆซึ่งบางทีมันเยอะเกินความจำเป็นตรงนี้ไหมคะ
เราเองผมเองเวลาผมมีการจะลงพื้นที่เป็นต้นเนี่ยนะครับผมก็บอกให้พยายามให้พูดเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับหน้างานจริงๆไปนะครับเพราะมันเป็นการหนึ่งสิ้นเปลืองงบประมาณสองเป็นการเสียโอกาสในการที่ทาง สมมติเป็นอธิบดีต่างๆก็อาจจะเสียโอกาสในการที่จะต้องไปบริหารงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของการที่ไปเพราะความจำเป็นดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
การออกบัตรจะต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นไหมครับว่าการออกบัตร
ต้องไปดูก่อนว่าที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาทางแก้อีกทีหนึ่งนะครับ การออกบัตรเข้มข้นขึ้นอาจจะเป็นหนึ่งในวิธีนะครับ กำหนดโทษก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ
และอีกหนึ่งประเด็นที่หลักฐานค่อนข้างจะแน่นหนามาจากวิไลลักษณ์ชัยชาญหรือว่าสอลักษณ์ผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกฉ้อโกงหลอกให้ซื้อวุฒิการศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับปุ๊กกี้อดีตคนในมูลนิธิเป็นหนึ่งที่เคยมีความสนิทสนมกับต้นอ้อมาก่อนออกมาเดินหน้าบทขยี้ตีแผ่เรื่องราวเดินหน้ายื่นหลักฐานสำคัญกับผู้เกี่ยวข้องต่อมา 5 กรกฎาคมต้นอ้อได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมรวมถึงขอโอกาสในการกลับมาช่วยสังคม ฝั่งปุ๊กกี้กล่าวถึงกรณีที่ต้นอ้อออกมาขอโทษว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ความผิดก็คือความผิดอย่างหลักฐานที่หลุดออกมาบทสนทนาแอบอ้างไปถึงเบื้องบนและเปิดเผยว่ายังมีหลักฐานเด็ดที่จะเปิดเผยออกมาอีกในสัปดาห์หน้า ขณะที่สอลักษณ์ยืนยันมั่นใจ 100% ว่าการเสนอขายวุฒิการศึกษานั้นทำเป็นกระบวนการเพราะยืนยันว่าคนที่ตนโอนเงินจ่ายค่าซื้อวุฒินั้นต้นอ้ออ้างว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่สุดท้ายมาทราบความจริงว่าคนที่ตนโอนเงินไปให้ที่ชื่อว่าเกษียณ เป็นคนในมูลนิธิของต้นอ้อซึ่งเรียกว่าเป็นการถูกหลอกซ้อนถูกหลอก สอลักษณ์ยังเล่าถึงการซื้อขายตำแหน่งเป็นคณะทำงานเลขานุการกรรมาธิการ เวลาเสนอขายตำแหน่งจะเสนอชื่อคนใหญ่คนโตแต่เธอขอไม่เอ่ยถึงส่วนราคาขายมีการเสนอขายสูงสุดราคา 500,000 บาทและก็ปรับลดลงมาเหลือ 400,000 บาทบางตำแหน่งราคาเพียงแค่ 60,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการชักชวนให้เป็นนายหน้าเสนอขายตำแหน่งและจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างให้แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะทำ
ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะรักมั่นใจ 100% ค่ะ น่าจะเป็นขบวนการค่ะ เพราะว่า ข้อมูลที่รักโอนเงินไปนะคะ คือรักได้ข้อมูลจากเขา เขานะบอกรักว่าบุคคลผู้ชายที่ได้รับเงินจากรักนะคะ ที่รักโอนไปนะคะ ก็คือเขาบอกรักว่าท่านเนี้ยเป็นอาจารย์ที่มหาลัย แต่ในคลิปเสียงที่รักคุยกันอาจารย์ผู้หญิงมหาลัยที่โดนออกไปแล้วนะคะ บอกว่าเป็นคนของมูลนิธิ ซึ่งเราไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลย แต่คลิปแต่ล่าสุดที่ได้ยินเป็นบอกว่าเป็นคนขับรถ เราก็เลยงงไปหมดว่าอะไรกันแน่ หลอกในหลอกกันหลอกกันทำไม แล้วบอกว่าเราเป็นเพื่อนรัก คนเป็นเพื่อนรักกันเขาไม่หลอกกันนะคะ เท่าที่เขาการันตีนะคะ ในส่วนที่เขาเอา บัตรมาขายให้รักกันนะคะ ซึ่งเราก็แย้งไปแล้วว่ามันผิด เขาบอกว่าไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัว เพราะเรารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในสภาเยอะ เคลียร์ได้ไม่ต้องกลัว แล้วเขาก็แอบอ้างชื่อหลายหลายท่านนะคะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบุคคลเหล่านั้นนะคะ
สอลักษณ์ยอมรับว่าตนเองผิดที่มีความคิดซื้อวุฒิการศึกษาปลอมและขอโทษต่อสังคมในส่วนของความผิดก็ต้องรับผิดด้วยอาญาสำหรับเงิน 200,000 บาทที่เสียไปในการซื้อวุฒิการศึกษาตอนนี้ไม่ได้อยากได้คืนแต่อยากรู้ว่าส่วนต่างอยู่ที่ใคร ขณะที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยพิษณุโลกออกแถลงการถึงกรณีที่มีการแอบอ้างหลอกขายวุฒิการศึกษาเพื่อเรียกรับเงินในราคา 200,000 บาท ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง มหาวิทยาลัยไม่มีเรื่องของการซื้อขายวุฒิการศึกษาแต่อย่างใด หลังจากนี้จะให้นิติกรของมหาวิทยาลัยดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ทำให้มหาวิทยาลัยเสียชื่อเสียง โดยอาจารย์ฝ่ายทะเบียนที่เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ถูกมหาวิทยาลัยตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้ออกจากมหาวิทยาลัยเปิดเผยเพียงสั้นๆเพราะตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารต่างๆแต่ยืนยันว่ารู้จักกับต้นอ้อผ่านทางนายเกษียณส่วนนายเกษียณนั้นมีรายชื่อเป็นนักศึกษาจริงใช้วิธีการเรียนออนไลน์ยืนยันว่าไม่มีการขายวุฒิ สำหรับคนที่เป็นผู้รับโอนเงินจากสอลักษณ์ที่ชื่อว่าเกษียณซึ่งต้นอ้อบอกว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนั้นจากการตรวจสอบพบว่านายเกษียณเป็นเพื่อนกับต้นอ้อเพราะไปเจอภาพที่รับปริญญาร่วมกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จึงเป็นคำถามว่าวุฒิปริญญาตรีเพียงพอหรือไม่ที่จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจากการตรวจสอบประวัติลึกลงไปอีกพบว่าปัจจุบัน นายเกษียณเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับบุคคลในวงการการเมืองคือนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาล โดยนายวิสุทธิ์เปิดเผยว่านายเกษียณเป็นคนขับรถของตนเองจริงและเป็นมานานแล้ว ขณะนี้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วและได้เรียกนายเกษียณมาสอบถามเจ้าตัวอ้างว่าแค่ทำหน้าที่ฝากโอนจากคนที่รู้จัก โดยนายวิสุทธิ์ชัยนรุณเปิดเผยว่าได้เรียกนายเกษียณมาต่อว่านานกว่า2 ชั่วโมง นายวิสุทธิ์ย้ำว่านายเกษียณไม่ได้เป็นคณะทำงานจึงไม่จำเป็นต้องปลดออกแต่หากนายเกษียณทำผิดก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำส่วนกรณีที่มีการติดบัตรคล้ายกับเป็นผู้ติดตามผู้ช่วยนักการเมืองนายวิสุทธิ์อธิบายว่านายเกษียณอยู่สภามานานจึงไปขอให้นายสุภชัยโพสุสมัยเป็นรองประธานสภาให้ออกบัตรให้เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าออก ล่าสุด 16 นาฬิกาของวันที่ 5 กรกฎาคมนายเกษียณศรีจันทร์และต้นอ้อได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานโดยระบุว่าวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ได้รับโทรศัพท์จากต้นอ้อเพื่อขอเลขบัญชีธนาคารเพื่อจะฝากให้ดำเนินการโอนต่อเพื่อลงทะเบียนเรียน ต่อมาในวันเดียวกันนั้นมีการโอนเงินเข้าบัญชีจำนวน 50,000 บาท และก็ได้โอนต่อให้อาจารย์มหาวิทยาลัยพิษณุโลกตามที่ต้นอ้อแจ้งมาซึ่งตนเองได้โต้แย้งว่าทำไมไม่โอนเงินเข้าบัญชีของเธอโดยตรง ซึ่งเธอแจ้งว่าไม่สะดวกเนื่องจากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ต่อมา 26 มกราคม 2567 มีเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน 50,000 บาท และต้นอ้อบอกให้โอนต่อให้อาจารย์ ตนจึงโอนเงินไปให้อีก 50,000 บาท ต่อมา 20 กุมภาพันธ์ 2567 มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีอีก 99,500 บาท และต้นอ้อได้โทรศัพท์มาแจ้งให้โอนเงินให้อาจารย์เป็นเงินจำนวน 50,000 บาท และในส่วนที่เหลืออีก 49,500 บาท ต้นอ้อแจ้งว่าอาจารย์ให้เก็บไว้ที่เธอก่อน เนื่องจากในช่วงก่อนจบการศึกษาจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นายเกษียณจึงโอนเงินที่เหลือเข้าบัญชีต้นอ้อจำนวน 49,500 บาท การรับฝากโอนเงินทั้ง 3 ครั้ง ยืนยันว่าไม่ได้รับผลประโยชน์แม้แต่บาทเดียวกับผู้ที่โอนเงินมา ขอรับรองว่าเป็นการดำเนินการของต้นอ้อแต่เพียงผู้เดียว ความคืบหน้าล่าสุดต้นอ้อเป็นหนึ่งบอกว่าตอนนี้เธอได้ปรึกษากับทนายอนันต์ชัยชัยเดชแล้ว และกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทกับคนที่นำเรื่องของเธอออกมาพูด แต่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชยืนยันว่าตนเองไม่ได้รับเป็นทนายความให้กับต้นอ้อ เพียงแค่มีการปรึกษากันและให้คำปรึกษาแค่นั้น ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube matichon TV ด้วยนะครับ